สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ใช้งานได้ดีในปัจจุบันของเกม FIFA Online 4 กัน โดยในครั้งนี้จะมาดูตำแหน่งต่อมาครับ ก็คือตำแหน่ง DF หรือกองหลังกันครับ ตำแหน่งกองหลังคู่เซนเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่ คือราฟาเอล วารานปี 21 TS บวก 5 stat รวม boost อยู่ที่ 114 FP 22 และอีกคนหนึ่งก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์ปี 21 TY บวก 5 stat รวม boost อยู่ที่ 118 FP 24 ก่อนที่จะรีวิวผมขอเล่าประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนครับ ราฟาเอล วาราน เกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 1993 อายุ 28 ปี เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วารานเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรลอง โดยในฤดูกาล 2010-2011 เขาได้เริ่มลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่และมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมลีกบางนัด ก่อนที่เขาจะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกด้วยวัยเพียง 17 ปี ในเกมลีกนัดที่พบกับมงปลีเย หลังจากที่อยู่กับสโมสรลองหนึ่งฤดูกาล วารานได้ย้ายไปอยู่กับทีมเรอัลมาดริดในช่วงฤดูร้อนปี 2021 ก่อนที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีก 10 ปีถัดมา วารานลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดมากกว่า 300 นัด และพาทีมชนะเลิศถ้วยรางวัลได้ถึง 18 รายการ โดยในตอนที่เขาพาทีมชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2016-2017 ซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่ 3 ของเจ้าตัวนั้น เขามีอายุเพียง 24 ปี ทำให้เขากลายเป็นกองหลังอายุน้อยที่สุดที่ชนะเลิศรายการนี้ 3 สมัย ทำลายสถิติเดิมของเปาโล มัลดินีที่ชนะเลิศรายการนี้เป็นสมัยที่ 3 ตอนอายุ 26 เฟอร์จิล ฟานไดค์เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 1991 อายุ 30 ปี เป็นนักฟุตบอลชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในประเทศอังกฤษ ฟานไดค์ได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเซลติก โดยเขาได้ลงสนามนัดแรกในวันที่ 17 สิงหาคม ในช่วง 13 นาทีสุดท้ายของเกม ต่อมาในวันที่ 1 กันยายน ปี 2015 ฟานไดค์ได้ย้ายมาเล่นให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ และมีสัญญา 5 ปี เขาได้ลงสนามนัดแรกให้กับทีม ในนัดที่ไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ในวันที่ 12 กันยายน ซึ่งสกอร์จบด้วยผลเสมอ 0-0 ต่อมาในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2017 ได้ตกลงเข้าร่วมกับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาววันที่ 1 มกราคม ปี 2018 ด้วยค่าตัวราว 75 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติค่าตัวสูงที่สุดในโลกของผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง โดยปัจจุบันได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 124 นัด ยิงได้ทั้งหมด 13 ประตู หลังจากได้เล่าประวัติย่อๆแล้วขอมารีวิวกันต่อครับ ในเกม วารานปี 21 TS มี FP 22 ส่วนสูง 191 เซนติเมตร น้ำหนัก 81 กิโลกรัม รูปร่างมาตรฐาน ถนัดเท้าซ้าย 3 เท้าขวา 5 มีความสามารถติดตัวอยู่ 3 อันคือ Drive into Tackle Long Passer Power Header จุดเด่นของวารานก็คือความเร็ว โดยมีความเร็วอยู่ที่ 119 สปีดต้น 116 โหม่งบอล 119 เข้าปะทะ 117 ทำให้เป็นกองหลังที่ยังครองเมตาปัจจุบันได้อย่างเหนียวแน่น ต่อมาคือฟานไดค์ปี 21 TY มี FP 24 ส่วนสูง 193 เซนติเมตร น้ำหนัก 92 กิโลกรัม รูปร่างหนา ถนัดเท้าซ้าย 3 เท้าขวา 5 มีความสามารถติดตัวอยู่ 2 อันคือ Long Passer และ Power Header จุดเด่นของฟานไดค์ก็คือความเร็ว โดยมีความเร็วอยู่ที่ 119 สปีดต้น 116 โหม่งบอล 125 เข้าปะทะ 115 เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่ครองเมตาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันได้ดีมาโดยตลอด มาดูการให้คะแนนและข้อดีข้อเสียกันครับ การให้คะแนนผมจะให้คะแนนรวมทั้งวารานและฟานไดค์ การป้องกันถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ยังมีจังหวะเหวอให้เห็นอยู่บ้างในบางครั้ง ลูกกลางอากาศไว้ใจได้เสมอ ให้คะแนน 8 เต็ม 10 ครับ ความเร็วอยู่ในระดับที่จัดจ้าน สามารถตามกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้ทัน ให้คะแนน 9 เต็ม 10 ต่อมาในเรื่องของ AI ยังอยู่ในระดับที่ดีแม้เป็นนักเตะปี 21 ให้คะแนน 8 เต็ม 10 ส่วนเรื่องความคุ้มค่านั้นให้คะแนน 9 เต็ม 10 โดยรวมข้อดีของคู่หูเซนเตอร์คู่นี้ทำให้เรามั่นใจได้ว่าคู่แข่งจะเจาะเราได้ยาก เพราะว่ามีค่าปะทะและความเร็วที่ยอดเยี่ยม ส่วนข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องของการหลุดตำแหน่งบ้างเป็นบางครั้ง เนื่องจากแพทนี้เราสามารถจ่ายทะลุแล้ววิ่งหลุดได้ยาวๆเลยครับ ปัจจุบันวารานปี 21 TS บวก 5 ราคาจะบั๊กอยู่ที่ประมาณ 10,000M ส่วนฟานได 21 TY บวก 5 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 40,000M ครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมรีวิวนักเตะคนไหนสามารถ comment มาได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่